ไอ้นมมันนมบังคับมันนี่ ไม่เป็นไรแม่ ร้อยก็ได้ ให้แม่เล่นเป็นคนจ่ายก็ได้ครับ
โน่นควักแล้วครับดนตรียังไม่ทันขึ้นเลยแม่ว่าแล้วดูเศร้าๆอ่ะ
อย่ามัวแต่ควักนะครับเดี๋ยวไม่มีค่ารถกลับบ้านนะแม่นะ
เศร้าประมาณนี้คือเสียใจไม่ได้ปะ
ควักควักควักเอาเนี่ย ไม่เป็นไรนะมีค่ารถกลับบ้านถอดผมนะครับเดี๋ยวโอนให้ <laughs> อะไรนะครับไปนู่นเหรอโอ้ถ้าไปนู่นต้องมีค่าไปแล้วมั้งเนี่ย ขึ้นเลยครับฉันกำลังเป็นตัวแทนครับ
แม่แม่แม่ไม่ต้องตามโยกเลยค่ะโยกค่ะ
สงสัยเขาไม่ไป วันนี้ฉันสัมผัส กับใจเธอหรือเปล่า ก็เหมือนเธอยังคิดถึงเขาทุกนาที รักที่เคยจากเขา เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดีเมื่อเธอยังมี เยื่อใยใจให้เขาอยู่เลย ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ทำไมมันยิ่งนานเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ เธอมาสักคำได้ไหม จะได้ให้เข้าใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า เป็น ได้ก็เพียงแค่เงา กบเกลื่อนความเหงาที่เกิดจากเขาคนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเรา จะเสียเวลาไปทำไม คบกันมาจนวันนี้ เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มัน ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเป ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงา เรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ เธอมาสักคำได้ไหม จะไม่ให้ข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะไม่ให้ข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า ขอบคุณครับ อามีไหมครับมีครับทีเดียวครับลงมาทีเดียว ฮะ อ่าไม่เราไม่ได้ขอคนจะรู้ไหมครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ใช่ครับ เราไปเนาะ เราฟรีเพลย์อะไรขอมาเลยอ่ะฟรีก็ได้มา เดี๋ยวไม่ไม่ ไม่ดูเวลาวะเนี่ย ให้เวลาถึงกี่โมงครับแม่ครับ โอ้ยเจ้าภาพมาแต่คุยเฮ้ย ให้เวลาถึงกี่โมงครับแม่ อ่าไม่จำกัดเหรอ
จับฉลากแป๊บ
โลกนี้ผมจะบอกโรงแรมว่าขอสักบ่ายโมงพอ ไม่จำกัดอีก